ได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงถนนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเรา,าเบาๆคลอดลูกพอสบายๆใคล้ยกับตอนที่ เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลด ให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่างคราวนี้เราก็ามาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับมามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆลงวง่วางๆกลวงภายในคล,าคลา้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสๆสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆลงว่างๆกลวงภายในคล,าคลา้ายๆท่อแก้ว ทอเพชรไซส,ส์คราวนี้เราก็นึกทบทวนสิ่งที่ได้แนะนำเอาไวนะ้เมื่อวันอาทิตย์ว่าถ้าจิตหยาบนั้นให้ตรึกถ้าจิตละเอียดก็ให้แตะ มีแต่ตรึกกับแตะตรึกคืออะไรตรึกก็คือการนึกถึงภาพดวงแก้วใสๆละแก้วใสๆอย่างสบายๆคล้ายๆกับ เรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยนะสมมติเราถนัดนึกดวงแก้วก็นึกดวงแก้วถนัดนึกองค์พระก็นึกองค์พระหรือนอกเหนือจากนี้เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเห็นจนเจนตานึกถึงสิ่งนั้น เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนึกอย่างสบายๆนี่แหละเรียกว่าตรึกให้ใจของเรานนะมีหลักยึดจะได้ไม่สัดสายไปคิดเรื่องอื่นพระใจของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับมา้าพยศดินหลน่นที่จะวิง่ง ไปตามอำเภอใจของตัวเพราะฉะนั้นวิธีปราบมาประยศวิธีหนึ่งก็คือผูกเอาไว้กันหลักไปไหนไม่ได้พอมันมันเหนื่อยมันหมดแรงเข้ามันก็หมอบอยู่ตรงนั้นแหละใจก็เหมือนกันที่แบบไปแบบมาคิดไปในเรื่องราวต่างๆเอามาผูกไว้กับหลัก อย่างสบายๆผูกไว้โดยการนึกจะนึกเป็นภาพก็ได้ไม่เป็นภาพก็ไม่เป็นไรถ้าเรามั่นใจว่าไม่นึกเป็นภาพพระใจไม่ฟุง้งแตนี่สำหรับคนใจฟุงนะ้งต้องมีหลักยึดควรจะเป็นภาพ แล้วก็มีเสียงประกอบคือคำภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปภาวนาไปจนกว่าใจใจะหยุดจะนิ่งซึ่งจะต้องใช้ทุกอริยาบทนั่งนอนยืนเดินเป็นต้นตรึกไว้เรื่อยนั่งตรึกยืนตรึกเดินตรึกนอนตรึก วิ่งเอ็กซ์ไซส์ออกขรงกายก็ตรึกไปด้วยใหม่ๆมันก็นึกใหม่ออกก็ทำความรู้สึกว่ามีอยู่ภายในพอต่อไปก็ค่อยๆนึกได้โลโลหลังๆก็ตรึกไปเรื่อยๆผูกใจเอาไว้ทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมื่นครั้งแสนครั้งล้านข้ง,ขงกระตึกไปเลยเลยควบคู่กับภาวนาสัมมาอรังเรื่อยไปพอใจมันหยุดนิ่งถูกส่วนเข้ามันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองจะมีอาการก็เราลืมคำภาวนาไปแต่ว่าใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น หรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากรักษาใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ที่ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆถ้ามีอาการหรือรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ให้หยุดใจ ไปที่กลางดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเรื่อยไปเลยไม่ช้าใจก็จะถูกส่วนไปเองพอถูกส่วนมันก็จะตกศูนย์วูบลงไปไปที่ฐานที่หกซึ่งห่างก,กันอยู่แค่สองนิ้วม,มืออยู่ในกลางท้องของเราในระดับเดียวกับสะดือ ก็จะไปยกดวงธรรมโดยใจนะไอ้ลอยขึ้นมาที่ฐานที่เจ็ดภาพที่เห็นก็จะเห็นเป็นดวงลอยขึ้นมาจากฐานที่หกแล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเป็นดวงใสๆดวงนี้เรียกว่าธรรมนนา,รานุปัสสนาติปทานดวงธรรมนนา,รานุปัสนาสติปทาน หรือดวงปฐมมุมหักแปลว,ว่าเบื้องต้นที่จะไปสู่อายตนานิาพานเมื่อดวงธรรมดวงนี้เกิดขึ้นนั่นแหละแปลว่าใจเราละเอียดแล้วนับจากดวงธรรมนี้ไปเนะ่ยเป็นต้นไปให้แตะใจไปเบาๆแค่ละแตะเบาๆดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปเลย แล้จะเข้าไปสู่ข้างในตรงจุดกึง่งกลางใสๆเล็กๆเท่ากับปลายเข็มหรือเท่ากับดวงดาวในอากาศแตะใจเลื่อยไปเลยแตะไปเบาๆมันก็จะเข้าไปเองนะจะกระทั่งเห็นกายในกายองค์พระในองค์พระเพราะฉะนั้นอย่าไปตรึก ละเอียดให้แตะอย่าจำสองคำเอาไว้อย่าไปตรึกละเอียดให้แตะแล้วทางตรึกนี่ต้องให้มีสติสบายสม่ำเสมอสติสบายสม่ำเสมอเดี๋ยวมันจะหยุดเอง ถูกส่วนไปเองนี่ทำอย่างนี้นะจ๊ะที่นี่แม้จะตรึกก็ตามเนี่ยเราก็ต้องฉลาดในการตรึกให้สังเกตอย่างนี้ปกติเนี่ยเราเนี่ยจะทำงานอะไรหรือจะเล่นอะไรก็ตาม จะทำงานจะเล่นกีฬาซื้ออะไรก็แล้วแตนะ่มันจะต้องเกิดฉันทะขึ้นมาซะก่อนคือมีความพึงพอใจมีความสุขสนุกกับการเล่นนะั่นเอาแค่เอาใบยมุกเนี่ยสมมติเราเล่นไพ่นั่งมันได้ทั้งวันทั้งคืนบางทีห้องน้ำก็ไม่เข้า ข้าวก็ไม่กินนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนก้นติดกาวอย่างดีไว้กับพื้นแหละมันมีได้มีเสียมีรุ่นเพราะฉะนั้นก็เราทึกใจได้ก็ลิงโลดใจเสียก็เสียได้รับเอาก็ทำว่ากันไ่ได้เสียได้เสียได้เสีย สรุปตอนสุดท้ายเสียแต่แล้วก็เพลินกับมันมีความพึงพอใจเพราะว่ามีลุ้นมีได้มีเสียแต่ตอนสุดท้ายหายนะเพราะว่ามีลุ้นมีได้มีเสียเนี่ยเราเกิดความพึงพอใจจึงไม่เบือ่อจะเล่นกอล์ฟก็มีความสุขในการเล่นมีลุ้นในการตี นี่สำหรับคนเล่นออกกำลังกายเป็นกีฬานะแต่เป็นการมานานก็มีรุ่นมีได้มีเสียมันก็เพลินเกิดความพึงพอใจก็ไม่เบื่ออาฟุตบอลก็เหมือนกันดูบอลมีรุ่นมีได้มีเสียสรุปตอนสุดท้ายก็หายนะนะเพราะรุ่นและมีได้มีเสียมก็ไม่เบื่อ มีความพึงพอใจสนุกเราเป็นสุขกับการได้ดูนั่งธรรมะคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่ว่าเป็นฝ่ายดีฝ่ายสว่างไอ้ที่ยกตัวอย่างวั้นมันฝ่ายมืดสังเกตนะลูกนะสังเกตนะไม่ว่าเราจะวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเลยทีเดียวก็ได้ หรือวางจากฐานที่หนึ่งสองสมสี่ห้าหกดูตรงนี้ไม่ว่าจะได้เป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ตามสมมติไม่เป็นภาพเราวางอารมณ์อย่างนี้ทำความรู้สึกอย่างนี้พึงพอใจไหมสังเกตตรงนี้ก่อนพึงพอใจไหมถ้าพึงพอใจ มันก็ไม่เบื่อในการนั่งจะนั่งไปนานแค่ไหนก็ได้แม้ไม่เห็นอะไรเนี่ยนั่งไปนานแค่ไหนก็ได้ไม่เบื่อเลยแถมมีความรู้สึกกัาหมดเวลาเร็วด้วยซ้ำไปอย่างนี้ใช้ได้หรือถ้านึกเป็นภาพอันนึกอย่างนี้แล้วมันไม่ไม่กดลุกในตาไม่เพ่ง ไม่เจ้าไม่บังคับใจระ้สึกสบายไม่บางคลังเห็นชัดบางไม่ชัดบางนั่งแล้วรู้สึกหน้ายิ้มยิ้มเบิกบานมีความพึงพอใจเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ไม่คำนึงถึงไม่ห่วงเรื่องอะไรทั้งสิ้นในโลกมาให้ความสำคัญต่อสิ่งใด นอกจากดวงหรือองค์พระหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยมีความยินดีที่จะอยู่กับสิ่งนี้แค่นี้เท่านั้นรู้สึกสบายสบายพึงพอใจตรงนี้แหละที่ทำให้ไม่เบื่อถ้ารู้สึกว่านั่งแล้วไม่เบื่อถูกวิธีอย่างนี้ทำเรื่อยไปนะลูกนะ แต่ถ้าเบื่อนั่นแสดงว่าเริ่มผิดวิธีแล้วเริ่มรุนเริ่มเล่งเริ่มเพ่งเริ่มจ้องเริ่มไม่ถูกวิธีลืมตาเลยนะลูกนะลืมตาเลยลืมตาแล้วหายใจสบายๆดูโน่นดูนี่ดูดวงแก้วดูองค์พระดูหลวงปู่ดูคนใหญ่ดูทิวทัศด,ดูอะไรก็แล้วแต่ ให้มันหายเบื่อหายเซ็งหรือมันก็ลุกขึ้นไปเดินล้างหน้าล้างตาให้มันหายเบื่อหายเซ็งให้มันสดชื่นราวันรู้สึกความันสบายใจมีอารมณ์อยากนั่งเอากลับมานั่งใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆตรงนี้แหละสำคัญนะวางนิ่งนิ่ง อย่าให้ลูกในตาหนักนิ้วอย่ากระดกไหล่ยอย่ากยกท้องไม่เกร็งสบายไม่ขาดหวังอะไรทั้งสิ้นอยากจะวางใจนิ่งๆอย่างเดียวเป็นหนุ่มอารมณ์เดียวสาวอารมณ์เดียวเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาอารมณ์เดียวอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบาย ไม่ให้เบื่อเลยทำได้ไหมลูกนี่ทำได้ไหมต้องทำให้ได้นะลูกนะอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวจะดีเดี๋ยวมืดเติมมืดมิดเราก็มีสิทธิ์เข้าถึงทำได้ตรงนี้แหละหัว,หวเลี้ยวหัวต่อจำให้ดีทีเดียวนะจำแล้วก็ทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ลืมตาเลย ดูโน่ดูนี่ถตาเบื่อนายเส่งอารมุขึ้นไปบิดเนื้อบิดตัวบิดเส้นบิดสายดูท้องฟ้าดูทิวทัศน์แต่อย่าไปดูโทรทัศน์นะดูทิวทัศน์ล้างหน้าล้างตาสดชื่นเอากลับมาใหม่ท่านนั่งโรมกันก็ดูคนไหนก็นั่งดี แต่ดูท่านั่งเขานั่งดีนะอย่าไปดูหน้าดูตาโอ้คนนี้สวยจังคนนี้หล่อจังเดี๋ยวกิเลสมันฟุง้งนั่งไม่ติดให้ดูแค่ว่าเออแม่เขาคงนั่งดีนะตัวตรงตัวตั้งหลังพิงอากาศสงบนิ่งเออดูเจ๊กมีมือี่มือสองมือสิบนิ้วหันมาดูของเราดูแค่มือพอนะอย่าอืไม่ต้องไปดู เราสองมือสิบนิ้วเหมือนกันเ,เขาทำได้เล้เาก็ต้องได้กลับมานั่งใหม่นะลูกนะมันนั่งนิ่งนิ่งให้ใจสบายสบายทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สมกับเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่เราลดอายุลงมาเป็นนักเรียนอนุบาล อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่ไม่มีความคิดอะไรเลยจังหวะชีวิตที่ไม่มีความคิดอะไรเลยสามขวบสี่ขวบหว้าขวบไม่มีความคิดอะไรเลยแล้วนั่งอย่างสบายสบายธรรมะไม่หนีไปไหนมันอยู่ในตัวนั่นแหละทั้งดวงทั้งกายทั้งองค์พระอยู่ในตัวเรานะลูกนะไม่จะได้ไปอยู่โลกอื่นอ่างจากปากช่องจมูก ถึงสูงกลางกายฐานที่เจ็ดแค่ศอกเดียวนี่แหละแล้วก็ค่อยฝึกไปถ้าเราเริ่มต้นด้วยความพึงพอใจไม่เบื่อจากความไม่เบื่อนี่แหละมันจะนำเข้าไปสู่ความสบายและสบายสบายยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆใจมันก็นิ่ง ไม่สัดายแล้วเพราะมันสบายสบายกายสบายใจใจสบายกายสบายมันก็นิ่งนิ่งเฉยเเดี๋ยวมันก็นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งตั้งไหนกระชังมันนะนิ่งไปก่อนนะลูกนะนิ่งไปก่อนเดี๋ยวสบายสบาย เดี๋ยวจะสนุกกันใหญ่ความสว่างมันจะมามันจะไปมืดได้ตลอดชาติยังไงมันจะมาสู้คนทำความเพียรอย่างถูกวิธีได้อย่างไรมันต้องแพ้เราเพราะเรามีความเพียรและทำถูกวิธีเดี๋ยวก็สว่างขึ้นมาเลยอย่าเลงนะลูกนะสบายสบาย จะได้ไม่เบื่อไอสบายนั่หน,หนายิ้มยิ้มยาให้ตรึกละเอียดไอแตะแตะเบาเบาแตะแผ่วๆเดี๋ยวมันจะขยายโอ้สนุกกันใหญ่ตัวขยายใจขยายแสงสว่างขยาย ดวงแก้วดวงธรรมขยายใสยบริสุทธิ์องค์พระขยายใสยบริสุทธิ์นี่ก็เข้ากลางของกลางไปได้เองอย่างนี้นะลุงนะเราเหนื่อยเราง่วงเราเพลียหนังแล้วมันจะตึงก็ปล่อยให้มันหลับอยู่ในกลางกาย ก็ขยับเบาๆฟุ้งหยาบก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ฟุ้งละเอียดไม่ต้องลืมตานะจ๊ะทำเป็นรโลแล้วไม่ชี้เดี๋ยวความคิดเรานั้นก็หนีหายไปหมดเลยไอ้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ทุกๆคนละลกนะต่างคนต่างทำกันไปนเงียบ